พอปล่อยเทียนนั่นบ่เทียนนั่น ตอนที่บอกเอ็มบางนั้นจุดบ่อยากติดเลยพอลงไปในน้ำเทียนกับบ่ดับเด้อเทียนกับบ่ดับนะลอยเลยเข้าไปในประมาณกลางห้วยแล้ว บัดที่นี่ บ่ทันได้พริบตาเลย กลับขึ้นมาน่ะกลับขึ้นมาลอยกลับขึ้นมาจากน้ำที่น้ำไหลๆด้วยน่ะจากน้ำไหลๆน่ะ บ่ผู้ใดบ่เสียกันบ่เสียกันแล้วไปว่าให้ฟัง ทีนี้พอน้ำไหลแล้ว โคมไฟนั่นลอยยังเขาเอิ้น ลอยกลับขึ้นมาเนี่ย ลอยขึ้นเหนือน้ำเลย ลอยขึ้นเหนือน้ำมาอยู่นี่เที่ยนึงแล้วเนี่ย เที่ยนึงแล้วบัดที่นี่บ่พอใจแล้วมาอีกน่ะเนาะแม่เนี่ยมาตั้งเหนือน้ำเลยน่ะมาตั้งเหนือน่ะ โอ้ มาว่าพญามีฟังมันพออัน คมยังก็เหียไฟลอยขึ้นเหนือน้ำแต่ท่าน ถามม้อมหนอมม้อมน้ำก็เห็นถ้าว่าเธอได้จับภาพนี่โอ้ ที่ให้คนเห็นเลย
อืม
แกคนรู้โอ้ยจะได้เด้อท่าน
ว่าเสียดายไม่ได้ไปเนาะ
โมโหว่าม่อมใจพาไปนั่นโทษว่า
มีแค่นี้แต่เนี่ย
มีแค่นั้นมีแค่นั้น
ซึ่งแบบประมาณว่าแบบโอ้แบบ
โมโหถ้าว่าเธอได้จับภาพนี่โอ้ยจีหลงว่าคนเนี่ยจีได้เห็นจีได้รู้ว่าเด็กน้อยเด็กเล็กจีได้รู้ว่า วิธีที่เฮาเฮ็ดอันคือของเก่าของนี่เนี่ยโอ้ยมัน
อืม
จังใดล่ะมันปลาบปลื้มใจอ่ะ
อืมไม่เคยเห็นนั่นวะ
บ่เคยเห็นยายกับบ่เคยในที่70 ปีปีหน้าปีหื้อเนี่ย
บ่เคยเห็นแบบนี้เลยบ่
บ่เคยเห็นบ่เคยเห็น
มันลอยกลับมาอีกใช่ไหม
ไปพุ่นแล้วน่ะดิ้งดิ้งดิ้งกลับขึ้นมาจังมีคนอันดึงมาเนี่ย
ดึงคืนมาเนี่ยโอ
เพราะจังมีคนดึงมาได้มาจอดแค่นี้เรายังบ่พอใจยังขึ้นไปอีกเที่ยสองพุ่นน่ะ
้ ขึ้นไปอีกลอยกลับขึ้นไปอีก
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกคือตั้งอยู่บนเหนือน้ำอีหยังลำมะคันธาน่ะ
คุณน่ะ
ที่พระพุทธเจ้าที่เพิ่นบัญญัติไว้น่ะ
เออ
ปัดอันนั้นเลยโอ้ยบ่เคยเห็นจากเทีย
บ่เคยเห็นเลยไหม70 ปีเนี่ยบ่เคยเห็น
ที่ 70 ปีแล้วเนี่ย พี่นาก็
เพิ่งเห็นเนี่ยใช่ไหม
นั่นแล้ว
โอ
โอ้ย
้
นี่มันเฮาบ่ได้จับภาพเฮาบ่ได้เห็นเนาะ
เอออันนี้
ถ้าเฮาจับภาพเห็นโอ้
โอ้เจ้าว่าวนี่ก็แสดงว่าประมาณว่าเสื้อนี่นะอืม
ม่อมใจพอมาฮอดน่ะ ที่เอาไปแล้วม่อมใจอ่ะ บ่ทันใดแล้วบ่ได้ท้อพอยผู้ใดเลยอ่ะพาไปเลย
เออ เออ
โอ้ยอยากให้เห็นหลายๆคน
ผมก็ว่าเอาคือปากกระเฮ็ดเลี้ยวแท่งว่า
อยากให้เห็นหลายคนอ่ะ
ท่านได้ นั่นเลยเฮ็ดเลี้ยวมันไว้หัวค่ำมันต้อง
โอ้ยเร็วโพด
สักทุ่มหนึ่งไปเนาะพอดี
ยายออกกับบ้านได้อาบน้ำเลย
อืม
มาแต่บ้านยายก้อนแต่ว่าไปเบิ่งกันนะพญาพอเฮ็ดงามกันไหนเนาะโคมไฟเหียไฟเนี่ยว่าท่าน
อืม
หมาละจัดการละจะไปแล้ว บ่ก็บ่มีคนนั่นก็มีแต่เด็กน้อย
อ๋อก็นั่นแหละ มันเร็วเกินไปไงสักปกติต้อง1 ทุ่มพอดี
กับประมาณเร็วน่ะ มันมหัศจรรย์ตอนที่ขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาน่ะมาเที่ยนึงแล้วก็ยังบ่พอใจยิ่งขึ้นไปอีกรอบสอง
ขึ้นมาอีกย้อน ย้อนสายน้ำขึ้นมาอีก
น้ำก็คือไหลลืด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 ไปพุ่นแล้วจังไหนจังกลับขึ้นมาได้นี่จังกลับขึ้นมาจังใดนี่ละมหัศจรรย์หลายจังว่า
อ่า อ๋อ อ๋อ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  อันนี้เป็นความ
มันต้องเห็นได้จับภาพจังที่รู้เนาะ
เห็นกับตาใช่ไหมเออเออ